ถ้าพูดถึงในเชิงตำนานเชิงเล่าขานที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนานเนี่ยเรื่องราวของเยติไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบเทือกเขาหิมาลัยมานานนับพันปี ชนเผ่าเชอร์ปา เนปา และทิเบต มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ลักษณะคล้ายมนุษย์ มีพละกำลังมหาศาล เขาเรียกกันว่าเยติ มาจากคำว่าเยและคำว่าเต ที่พอเอามารวมกันเนี่ยมันจะแปลได้ว่าหมีที่อาศัยอยู่บนหน้าผา พวกเขาเชื่อว่าเยติคือผู้พิทักษ์ป่าและภูเขาปี 1832 มีบทความหนึ่งในวารสารของสมาคมเอเชียแห่งเบงกอล ในบทความนั้นไบรอัน ฮอตตันผู้เขียนพูดถึงการพบเจอสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ใหญ่ มันมีขนสีดำปกคลุมทั่วตัว ตอนนั้นเขาคิดว่ามันคือลิงอุรังอุตัง ปี 1951 นักปีนเขาชาวอังกฤษที่ชื่อว่าอิริกชิปตันกำลังสำรวจเส้นทางไปยังบริเวณยอดเขาเอเวอเรสต์ เขาก็มีการถ่ายภาพรอยเท้าต่างๆเอาไว้ รอยเท้าที่พบเจอเนี่ยมันมีลักษณะที่เรียกได้ว่าใหญ่โตกว่ามนุษย์ถึง2เท่า ถ้าดูจากรูปนะครับมันก็จะมีภาพภาพหนึ่งที่เป็นเหมือนเขาเทียบกับตัว อุปกรณ์ของการปีนเขาขึ้นมาอันหนึ่งคล้ายๆเคียวคล้ายๆอะไรพวกนี้เลย ซึ่งมันใหญ่มากใหญ่กว่าเท้ามนุษย์ประมาณ2เท่าได้ จากนั้นโลกก็เลยเริ่มถามว่าบนภูเขาที่หนาวที่สุดในโลกเนี่ยอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยรู้จัก และเคลื่อนตัวอยู่ในเงามืดมาโดยตลอดหรือเปล่า